นี่ครับความสวยงามนะครับมันนี้ยูเอโนะนะครับผมยังคงที่เหมือนเดิมนะครับดอกซากุระนะครับผมวันนี้ นี่ครับในสวนอูเอโนะนะครับ ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นจะขาวโพลนไปด้วยดอกซากุระเลยนะครับ ครับ
Yeah, but you see that, but like, cause I see that, cause like people just take 10.
นี่ครับ ความสวยงามของซากุระนะครับผมนี่อยู่ที่อูเอโนะนะครับ มองเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่มาใส่ดอก18 ปี19 ปีก็เลย บ่ได้ถ่ายรูปเด้ ถ่ายวิดีโอ นี่ครับลูกพี่โยมาหาเล่นน้ำครับผมนี่ครับเท่ขนาดครับ เป็นคนชอบเท่นะครับผม สุดยอด นี่ครับ
Mucha gente.
เฟส ครับความสวยไม่คงที่นะครับผม ความดีคงทนนะครับนี่คือดอกซากุระนะครับมาปีละครั้งนะครับผมตอนนี้ ถึงฤดูกาลแล้วนะครับคนจะเยอะมากนะครับผมที่อูเอโนะนะครับฤดูกาลดอกซากุระบานนะครับผม สวยจริงๆนะครับผม ดอกผักติ้วนะครับดอกผักติ้วบานนะครับผม พี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งผู้สาวไว้น้ำนะครับผม นี่ครับ
你看那个树多大。
ซากุระซังนะครับผมสวยงามมากนะครับที่อูเอโนะนะครับ ครับผมกล่าวสวัสดีมากนะครับมาพอกันอีกแล้วเคยหลานมังจะเป็นเบาโจของกันนะครับกินเที่ยวทั่วญี่ปุ่นสไตล์โจวี่นะครับผมวันนี้มาพามาเบิ่งดอกซากุระนะครับ สวยงามเหมือนกันครับผม ลืมถอดหมวกพี่น้องเอ้ย หมวกใส่แบบนี้ครับ ซากุระนะครับ สวยงามมากนะครับผม บริเวณนี้นะครับก็จะมีเรือด้วยนะครับ คนเยอะนะครับผมสาวๆเยอะมากครับ
そんな生えてないんじゃね？
โอ้อีไปไปอีไปอีไปนะครับอีไป ซากุระ นะครับผมอยากให้โบมาด้วยนะครับอันนี้มอบให้โบคนเดียวเลยนะครับผม สวยงามมันโบนะครับ โบสวยแบบไหนซากุระก็สวยแบบนั้นนะครับ สวยจริงๆครับโบ สวยหน้าเด็กมากนะครับโบจ๋า นี่ครับซากุระตรงนี้ สวยเหมือนโบเลยนะครับผม น้องโบสวยที่สุดนะครับ ที่รักจ๋า โบแฟนพี่สวยที่สุดเลย ก่อนไปซื้อของนะครับแวะถ่ายซากุระแป๊บหนึ่งครับ
มันลงสูงกับลงต่ำ
โอ้ครับวันนี้ทำไม มีแต่หีเยอะมากนะครับหีต้องลงต่ำนะครับผมแทงต่ำเลยถูกที่สุดนะครับ บอยมาเด้อบอยนี่ลูกพี่หญิงมาที่นี่ลูกพี่หญิงอ่ะ น้ำหาหีทางนี้
เอาลูกไปอยู่เลยเอา
เออลูกพี่โย่งอยู่นี่นะบอยนี่ลูกพี่โย่งมาหาหี <laughs> นี่ครับผม เป็น วิว ที่สวยงามมากนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นซากุระเต็มเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม นี่ครับ โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ สวยแต่รูปจูบไม่หอม นี่คือซากุระซากุระนะครับ
คือว่าเห็น
คนเยอะมากนะครับ อ้ำ
โอ้หวานเลยเนาะ